ครับพี่ตู้เอาแล้วไปเบิกไปทำแม่เราสิโดดลงสา กบเลยสิโดดลงสาเอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเอ้ย
ได้บ่ล่ะ
ใส่ แม่
ได้แล้วได้แล้ว
ปะทู
จนว่าวิ่นจ้าแม่น้องวันศิลป์จ้าสวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า จ้าแม่น้องไอจ้า
อ่ะมาวัฒนัทเชฟคนเปิดหมวกดังขั้วรถพี่น้องเอ้ยเอาสวัสดีครับผมบ่าวปุ้ยครับอีสานบางน้อยและจูผักเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ครับตอนสีแรงๆเด้อพี่น้องแดดลมลมตกครับมื้อนี้พา สี่สาวครับในตำนานเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เรียกว่าสี่สาวอันตรายครับมื้อนี้หาก้นหอยก้นปูครับมื้อนี้ เอา ลุ้นกันเรื่อยๆครับพี่น้องสิได้บ่ปูสิได้บ่หอยครับเพิ่นหัวซ่าหาตะกบอยู่นี่
ไปแล้ว
เอา
เข้านี่เข้านี่
เข้าใส่
เอานี่ละ เอาค่อยๆเปิด ของเฮ้ย
เอาหน้าใส่มานำบ่ล่ะ อ่ะบ่าวปุ้ยก็ขอขันรายการจะข้าวเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ครับแจ่วปลาร้าสูตรแมงดาของพ่อน้อยซอยเดิมครับพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆครับคุยจั่วเลย นี่ครับพี่น้อง หอมไม่ห่วยครับ หอมเกี๊ยวแมงดารสชาติบ้านเฮาเลยพี่น้องเลยสุดยอดเลยครับใส่แมงดาของแท้เด้อพี่น้องมีปีก100%ครับพี่น้องสุดยอดเลยครับแซ่บเพียงกระปุก50 บาทเท่านั้นพี่น้องบ่แพงครับสั่งจองเลยเด้อพี่น้องเด้อ สนใจครับแอดไลน์ครับ แอดพ่อน้อย123หรือสั่งได้ที่ ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เด้อครับ
ของ
แต่ว่าเฮ็ดถุงปุ๋ยขาดถุงหนึ่งอยู่หันอยู่ อันใดเต็มยังเมีย
โอ้ของนี่เป็นอย่างนี้
เอาละครับพี่น้องมาดึงคอนยามเว้นดึงคอนยามคืนเด้อพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ นั่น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 
มือวะ
เอา ใส่
ได้บ่ล่ะ
เอาบ่ได้จะคนนี่ เฮ้ยสองตัวสองตัว
เจ้าได้บ่อีกกิดบ่ได้
สอง
มันยังกัน ใส่โอ้นั่นเด้
เออ
บ่ได้บ่ได้จังได้ ได้บ่ให้นี่
ตัวใหญ่อยู่เด้
ฮะ
หาเขียดหมูพี่น้องเขียดหมู
ได้ไป
เว้ยหมกมื้อนี้เขาว่าในดึงหูออกคุณแล้วจัง
ได้ล่ะ
แซ่บ
จิหลีดเอาน้ำแม่จิหลีด
พี่น้องเอ้ยประตูว่าให้ถิ่มจักอันจักอย่างตัวนี้เอา บ้าคุบไปยุ่งเก่าเฮ้ยนี่เดี๋ยวตัวนึงคือมันโดดมาพี่แล้วแม่น
เอา
เอา
จิหลีดเอาจิหลีดน้ำแน่
เอาหมดทุกอย่างเอากิริดออกจากของ กวนมันไง
จ้ะ
ปูไปเอาเด้อพี่น้อง
ปลาตัวมื้อนี้เอาดาดาอีหลีตัวนี้
อีเด็กก็หลาย
เอาเจ้าออกใส่ของมันออกดากของได้บ่หั่นตกปอกของโหลดมันหมุนออกหู
บ่ออกปุ่นก้น ของแม่น้องไอ้
เอา ปุ่นก้นถ้าเบิ่งบ่เสียข่อยเต็มก้นคูอาญะอาญะถ้าเบิ่ง
เขาเป็นหยังเป็นหยังหั่นล่ะ
มาเด้อแฟนครับสู่หมองสู่บอนครับมื้อนี้
เอาว่ามันเสียมข่อย
จัดหนักจัดเต็มครับมื้อนี้ เอาละครับวันนี้ หาไว้ตู้ท่านพอดีนะหมูได้ไหมตู้
จ้าหวัดดีจ้าอัน
มีหยังคือ
ข้าเอาเงินเจ้าปนิกิจไปเพิ่นอยู่
โหทราบกิจ
เงินประอันอสม
เออวางก็คือกันนั่นละอสมกับท่าบันกิจนั่นละ
อสม
ปลาตัวมื้อนี้คือใส่เสียหวานแหววเธอมีตัว ไปรุ่นหูบ่ล่ะว่ามาทางพี่ พี่ใครอยู่ไปเห็นกระเป๋าใหญ่ว่าสิว่าเรือเฒ่าๆเจ้าจะไปนำ10ล้อเด้อสิบ่ว่าติ
เอา10 ล้อวางทีละ
วางใด
เพิ่นว่ากันคิดฮอดกันทีมงานอยู่
ไปแล้วไปแล้วมีตู้ ได้บ่ได้บ่
เพิ่นฮอดคิดฮอดทีมงานอยู่เพิ่นสิมาหาบ่อยู่แม่น้องไออยู่
โอ้บัดนี้ตัวบักใหญ่
เขียดอีโมพี่น้องเขียดอีโม
เออเห็นแล้วแม่ตู้
ว่าสิแวะหาบ่อันแม่น้องไออยู่
บ่เบิ่งก็บ่ได้เราซ่อนอยู่
คอมเมนต์มาสิแม่
มื้อใดอันสิมาก็บอกได้เด้อแม่น้องไอสิได้แต่งกระเป๋ามาพร้อม
แน่ โอ้ ก็สิ
มื้อนี้มันได้น้อยได้น้อย
บ่อันได้หลายเพิ่นกะว่าสิไปอยู่โดนหั่นน่ะ
สิมาหับก็เดี๋ยวเอากระเป๋าใหญ่กว่านี้อยู่
เอาหาสิไปก็อาบน้ำนั่นล่ะ
อาบน้ำมาพร้อมทาแป้งมาพร้อม
บ่แม่นว่าเหม็นจนกุยเด้ กุยจนหืนมาสิว่าอีก
เดี๋ยว
หืนจนขืนมาสิว่าเด้
เด้อมื้อใดสิมา
ฮะ ดูกันเรื่อยๆครับพี่น้องมื้อนี้ผู้ใดเป็น10ล้อก็สิบอกเราไว้แล้วล่ะครับว่าเราอาบน้ำก่อน อันพี่กายมาทางนี้ฮึไปแล้ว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 ตุ๊บนาน ได้บ่
ลูกหกเถอะยา
ยังว่า
ไม่ยัง เนี่ย
ใส่หยา
ยาว่ามันออกมานี่ละ
ออกใส่ หมู่เจ้าใส่ถุงมือมันบ่จากการสัมผัสของเขียด
แม่นอยู่
อีหลีเฮากำถือว่าเฮากำบ่ถือเฮาควรหา เที่ยข่อยได้เปียงมื้อคืนนี่มันถือข้างข่อยก็ย้อนจังซี่ล่ะ
โอ้อยู่ใช่ตัว
ว่าฮะ อันบ่เป็นมวยนี่เว้ยคักปานหยัง ถ้าว่าถอดถุงมือออกการสัมผัสเขียดมันสิถือมันสิแล้วแหละเด้คูดการคูบเขียด
เมื่อคืนมาได้ใส่ถุงมือ
สัมผัสยังหูหมดละ
แน่
ใส่ก็ได้ ชินแล้ว
บ่ได้ใส่
มันชินแล้ว
กระเทอะ สีถุงเท้ากับสีคนมันคือตัดกันแล้วแต่ว่า เอาไหมเอาไหมเอาไหม เขียดอีโม่ครับพี่น้องเริ่มอยู่ไตเฟียกว่ามาหาไตยามคืนแถวนี้เพิ่นบ่พ้อ ก็เปิดเฟียงออกเปิดสีเห็นสีเต้นๆ สีโดดๆพี่น้อง เอากำลังเปิดกำลังไงกำลังเคลียร์พี่น้องกลมคักบ่ได้หูดังเป็นซอหมด ครับพี่ตู้เอาแล้วไปเบิกไปทำแม่เราสิโดดลงสา กบเลยสิโดดลงสาเอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเอ้ย
ได้บ่ล่ะ
ใส่
ไป
แม่ม
ได้แล้วได้แล้วพ่อปุ้ย
ปาตู ข่อยกำลังสิสู้กันว่าผู้ใดได้ตัวนี้สิได้เป็นนางเอกยอดนางเอกมีตู้กะคักว่านี่
ท่านได้เอาดอกนางเอก
โอ้ยเอา มันสั่นเหลียวมองเก่าด้วยนี่
โอ้ยเดี๋ยวมัน
ปาโถข่อยว่ามัน
เต้นมาไกลสาแล้วแหม
มาคืออันข่อยว่าเดี๋ยวไกลข่อยว่าตอนเสียบข่อยว่าสีโก้เกียรติศักดิ์สีหน้าเมืองอรดเว้ย
มันเฝ้า
โอ้
หมู่ว่ามันละท่าน
เอาการเสียบนี่บ่แม่นธรรมดาเด้อเดี๋ยวนี้ ปาโถมีตู้นี่มือเก่าอีหลีว่ะ
หมานก็
อันผู้บ่เป็นมวยมันโดดลงสาพี่น้องเอ้ย เนี่ยสา อยู่ฝั่งสาพอดีพอดี
เรามารุ่นหมู่เราสิได้ก่อนหมู่
ห้อยแล้วมาเงียบๆเด้อ เอาลุ้นกันอีกครับพี่น้อง
เฮาก็หาหมู่เก่า
มาหม่องเก่าเฮานี่ล่ะ ไปบอกมันอยู่หม่องเก่า มันอยู่ในไงเด้ ไงเอาไปก้นหาไปเลย
หมองเก่าบ่ได้ยังมีเสยตัวแล้วเนาะแสดงว่ามันอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้อง เฮ้ยไม่ยังอีกเสียงออกเสียงท่องแล้ว ยัง มามามา
มาพี่น้อง
มา ใส่
นั่น
ใส่
เขียดมันอยู่เอาหมูมันกระตัว
ใส่ เอาไปแล้ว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  เอาโอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ใส่ล่ะ
ได้บ่ เอา
ข่อยก็บ้าข่อยคุบเต็มมือ
เอ้ยคนละมองกูตายพูดโอ้ย
บ่ได้ดอก
โอ้ยเอา เล่ากับมันใจโดนเติบเนาะคือว่า
มันแล่นออก
เอาให้เล่าจับซะนานเอา เพิ่นว่าจะไปหาญาติของเล่าต่อจะไปเอาเล่าได้กูสาเล่าได้
บ่ได้ญาติ
คืนให้เอาคือให้อยู่ให้มันผู้ละคนบ่คืนเด้
กันรัดตัวกันล่ะ
เขาไง
แม่นั่น
บ่ขนาดมองเก่าตัวนี้ มันหยังอีกนั่น
บ่แม่น
เอา บ่ขนาด
ห้องอันประตูนี่ล่ะ
ขนาดหา88รอบจุด8รอบแล้วยังมามีเสยบัดนี้แม่ตะเงือตะงอแต่ที่นี่ เอา มาเด้อขวนเด้อบัดนี้ได้แล้วเด้อบัดนี้ เอาสองนางเอกครับบัดนี้มีแต่นางเอกรุ่นเด้อครับมื้อนี้ เอาผุนทางนั้น
มันต้องอยู่แถวนี้อีกอยู่ดอก
เอา
หาไปนี่ล่ะ
คู่นี้ได้เด้อคู่นั้นพันได้เด้อบัดนี้ ไปมาห่วงแต่10ล้อเด้อบ่ได้เด้อกบเจ้า พุ่นแดงพุ่นน่ะหัวแดงจึ้งครึ่งจึ้งครึ่งไปแล้ว10ล้อ
คิดน้ำตัว
เนี่ย ถ้าอยู่ดอกกูก็สิมีแห้งหาอยู่แล้วอยู่ไกลหนทางดำ
เลยบ่ทัน
นี่แม่เบาอีหยังนั่น
ใส่ฟุ้ย
นี่เออนั่นหูหยัง
เฮ้ย
เออนั่นแม่น
หวนกี่ต้อน
เจ้ มา มีเสยอ่ะ บ่เฮาหาตะกี้เฮาบ่ได้โศกแหม
บ่แม่นมันก็มาโอนมันขีดดินภูๆแหม มันมาใหม่ดิปุ้ย
มาดูมาได้แต่ สร้างว่าขานมากแต่
มันก็อยากให้เฮาได้ได้นี่
มาน้ำตา
นั่นอันนั้นก็กำลังมานั่น
งัวน้อย งัวน้อยก็อยากมาหา
เอานี่คือความในใจประตูได้แล้วพะนะ <laughs> มิงหาตะล่าเห็นบ่นั่น เชนี่โมบ่มีตู้ เอาโม่กับโม่โม่มันธรรมดาเด้อปีกมันนี่พอมันดึงหูออกพุ่นละ
เดี๋ยวที่หมู่นี่
เอามีตู้ยามเก่าหาเฟียกินรอสาบัดนี่
อันนั้นได้บ่ปุ๋ยบัดนี้พ่อ
แม่หยังคือ
บอกงูบักใหญ่
ปลาทั่วมันสิใหญ่คักใหญ่แน่แท้
งูปูแต่ว่าสิคนถึงบ่มันแกน
เอาลองเบิ่งหามีกบมีตู้ปลาสั้นจีดีเลยตัวนี้
นั่นล่ะเดี๋ยว นั่นล่ะเดี๋ยวว่าปุ๋ยต้องใช้เวลาจักอัน มันสิ3 วินาทีพุ่นติ30 วินาทีพุ่นติ
ที่เขาว่า3 วินาทีคือสิประตูปานนังจีนนั่นเนาะ
บ่ <laughs>
เอาไปสิ
เดี๋ยวเด้อพี่น้องมีตู่คนกัน เนาะ เลิกคักได้บ่ปุ๋ยเนี่ย
เลิกตัวสิว่าดังปึ้งๆ
เนาะงูใหญ่คักเนาะ ถ้าเกิดมีกบใหญ่นี่เฮ็ดจังไดล่ะ
หวยฟ้อนอ้อมนี่แหล้วไม่ถูก
พุ่นน่ะดังปึ้งๆเด้พี่น้องได้ยินบ่
เอาให้ลาคนน้อยๆเกิน
คนก่อนพี่น้อง
เอาเปลี่ยนกาพี่น้องยาคนมาถึงพะนะ
ตรงซ้อนเจียน
เอา
มันก็น่ะแม่นสิเนาะโจกก็บ่ได้แม่เนาะ
มีหูบ่มันหูมันนั่นติ
ใส่หยัง
อันไป
มันเสียติ
มันอันแล้วติ
เออ ไม่หยัง
ติ
เขียวกล้วย
จุด
โอ้ยมันสุดว่าปุ๋ยบ่ได้หยังดอก
เอา
นี่ละว่าหั่นบ่
นั่นก็ไม่กดไปดิ
ได้บ่
ใส่คือกบอยู่ว่าหั่น
ฮะ เอาบ่แม่น
เฮ้ย
อือ
หญ้า
มันเอาไว้คุบอยู่ได้ว่าหั่นวะ
คุบอยู่มันไป
คุบแน่นเด้
ดูบ่ทันมันดอก
เที่ยวไปดีเนาะ
มันเงียบๆไปไหน
บ่ได้ดอกว่า
ไหนบุ
เอาแนวอัน
เห็นหูบ่มีตัว
เห็นอยู่เดี๋ยวเธอว่าปุ๋ยนั่น
ใส่ล่ะหอดไปเอา
โอ้ยแม่งตดสูด้
โอ ย
แม่งอีหยังนี่
ตัวสูตรหูเฮ้อ
นั่นน่ะโอ้ย มันอีหยังอยู่ในนี่ว่าปุ๋ย
ปูปูพูนลงบัวลงแล้วโอ้ยแต่พ่อเราว่าเห็นหูแล้วแม่
อ้าวพี่ เอา
พูนไปพูนแล้วมีตัว พูนพูนอยู่ในพูน
เรามาอัดไว้เด้เนาะว่าปุ๋ย
เฮ้อ แมน
เอาเดี๋ยวเด้อว่าปุ๋ยเฮาจะมีกบ
เปิดมาแล้วกูบ่มีดอก
นั่น
นะได้แล้ว
ปูเห็นบ่พี่น้อง
นี่
เดี๋ยวก่อนแม่ตู้บ่แน่ใจสิเจาะหากบ
หมดแล้วล่ะมีตู้มาปานนั้น
โอ้ยหมดอีหลีว่าปุ๋ย
นะปูปู
ปูพี่น้อง ห้องนั้นบ่มีบ่หนิ
ห้องใด
นั่น
เอา ก็สิมีหมดแล้วมีตู้ เอาผู้หนึ่งไปใส่ เห็นปะ
เออเนี่ย
แมน พวน
เอ
เขาไง
อจาก
เขียดที่หมูไงพี่น้องเลย
ว่ามันกบ ไป
ไป
ไม่ใช่หรอก
ขวดให้น้ำยา เห็นบ่แม่ตู้ เห็นบ่
เห็นแล้วป้าปุ้ย
อิหยังล่ะขีนิโมโอ้
เขียดอีโม่โอ้ยใครอยู่
ตัวบักใหญ่หนึ่ง
ใครอยู่พี่น้องได้เขียนโม่ก็เอาเรื่องกัน
เอา สีซุ่มๆทางนี่พี่ได้มาทางพี่ทีมงาน
พี่โมใหญ่คุณนะ คุณ
โอ้ เปิดเบิ่งนี่ก็ได้ให้มีกบ
พี่บุญใหญ่ เฮ้ย
นี่นะนี่มองนี่
เขาจะเปิดดูมันพอเขียนบอกก่อน
ไปซุ่มๆไม่แต่มีอยู่เด้ ถ้าแม่เอเลดอยู่
บ่มีผ่าน
อ่ะมื้อนี้บ่หมายบ่ได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้เฮบ่ได้หาจักเม็ดเลยมื้อนี้ มีซีรี เอา พออยู่ได้กินก็เอาละ
กินบ่ได้ครับ
โอ้ย หากักตุนไว้ พอได้ตื้มกันไปได้มีตู้พอยังบ่
ว่าท่านพ่ออีกพ่อเขียดอีโม่ก็บ่ได้ว่าปุ๋ยมันแลนเขาหก
เอา มันเลียนเข้าหมองมันหก
แม่น
เออว่าของสันได้ไหม มันเลียนเข้าหกปะนะ
เขาเสี่ยง
เอา
เลยบ่ได้จำ
ตอนสีไก่สีคำเด้อพี่น้องตะเวนพ่อพุ่มผูพุ่มผู โอ้ย บ่หมานแท้เนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ หาเรื่อยๆครับพี่น้องลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้สิได้บ่ได้พอได้อยู่ได้กินบ่ครับมื้อนี้ ทีมงานครับสี่สาวในตำนานหรือว่าสี่สาว อันตรายครับพี่น้องมื้อนี้ จัดหนักครับมื้อนี้
มาลุ้นกันแม่น้องไอกับแม่มาสิน
เฮ้อไม่ยัง โอ้ย เอา
สิได้บ่แม่น้องไอกับแม่มาสิน อีซีไข่แตกว่ามัน
จะคือเดินไปบอกแม่ใหญ่เด้อยามมื้อแลง คุณแม่ขาผู้น้อยหนีบมือว่าซั่นเด้อ นี่จังซั่นแหล้วมันความข่อยบอกกันละ ไปบอกแม่ใหญ่จะเข้า ปิตามีอยู่เด้ อิหยัง โอ้ย
พี่น้อง แม่มันจินพอแล้ว
พ่อหยัง
พ่อปู
โอ้ย ว่ามันกบ เอา
บ่เป็นหยังดอกเข้าใจว่ามันกบ บัดเอาลงไปอันนั้นแก้เขินมาหยา
เบิ่ง
อันว่ามันกบ แต่
เรียน
ปู โอ้ยน้องพี่น้องว่ามันเสียน
เรียนมันงานเรียน
เอาไปแล้วครับพี่น้องกบแล้วออกไปแล้วเฮ้อเฮ้อบู๊ยเอา
ละ บ่อยู่อยู่
เห็นปะ
บ่อยู่เอ้า
เอามันมานี่ละกบ
ครบถึกมือเหรอแมวหันแหม
กบเด้ว่าหันกบ
ครบละ
เจ้าอย่าห่าวเฟี้ยเข้าไป
มันสิขึ้นไปพุ่นละมาแม่แม่มันสินมาหา
กบเด้ว่าหันนี่
ช่วยกัน กบ
เอา
กบเอาครบถึงมือเหรอแม่
นี่แหม่
เออนั่น
พี่น้อง
นะ
ครบถึงมือแล้ว
นี่
เอาขึ้นให้ล่างที่นี่
แม่มัน ขอ
กันหัวจ้า
โอ
บัดใดกับแม่วันศิลป์นั่น
้ย
<laughs> มาคูบให้
<laughs>
แม่วันศิลกับยาสามขอตัวนี้ซะ
เอา เออเอา
บ่
บ่ได้จักเที่ยเลยติ
กดแล้วบ่ได้พี่น้อง
แม่นน้ำกันผู้ละครึ่ง
ไปจับน้ำกันไปกัน
เอาแล้ว
แบ่งครึ่งกัน
ได้ของ
แล้วคือพ่อวะ ได้แล้ว
ได้
ได้
กำลังเอิ้นหากล้องใครอยู่แล้วเหลียวเบิ่งกบอยู่บ่คือคนบางคน เพิ่นว่าคนมาเอิ้นหมู่มาอ้างอย่างดีที่ออก
เนียนมันเลยอันเต้นออกซั่นติ นั่นนี่มันออกจากนี่มาเบิ่ง
ไปเบิ่งเอาไปเบิ่งไปเบิ่งบาดพิษบาดแผลครับพี่น้อง ใส่
พี่น้อง
ใส่
เนี่ย กำลังเอิ้นนั่น
น่าตากล้องมาเบิ่ง
มาปุ้ย
นี่เด้อพี่น้องออกนี่ว่าคั่น
ออกจากนี่จ้ะ
จั่งซี้แหล้ว บาดสิได้ก็บินมาคือนกเจ้าเพิ่นว่า
แม่น คันบ่ได้อีก
นกเจ้าบินหนี
แม่วันศิลกับอันแม่น้องไอ้ก็ตัวเดียวกันนี่แหละ
ขาดสิได้ก็บินหนีคือนกเจ้า
ผู้ละครึ่ง
พี่น้อง
ขายสิได้บินหนีคือนกเจ้า
ขาดสิบ่ได้
มาเล่าว่าโลดเล่าก็ว่าเล่าสิว่าถือเต็มที่นั่นแหละ
ว่าแม่นเว้าถือคักแล้วเด้นั่น
เว้าแล้วย่างเสยตุ้ยเสยติ บ่งัวได้ล่ะ
เลยคักแล้ว
จากคำสิเว้าแล้วมื้อนี้ ไปทางแม่น้องไฟจักหน่อย
ไป ระวังงัวแม่ลูกอ่อนเด้อแม่ตู้
กำลังสิเอิ้นบ่าวปุ้ย
มาเพิ่นออกก่อน
มันปัดไปก่อน ใครอยู่ว่า แนมทันอยู่
นำว่าซั่นแหล้วข้อยก็บ่อยู่คือกันเด้อก็สิว่าตั่ว ไปอูดลูดตั่ว มาเอิ้นหยังข้อยก็บ่อยู่คือกันเด้อว่าซั่น เป็นหยังมีตู้คือนั่งบับรถ
เป็นทรงสิมีซั่นเด้
อู้เป็นทรงพร้อม หาเบิ่งหันเป็นทรง หันบ่เป็นทรงก็เซาเด้อ มันสิล้า ไปคิด
อ้าว ไม่ยัง
ไปแล้วเป็นหยัง
มาพี่
ว่า
ไม่ยัง
เอิ้นงัวน้อย
อย่าไปอย่าไป มา
มันเคยเล่นนำกันเด้
เอ้า มาพี่มาพี่ มันหูจักบ่ เอามาถึงหัวย่า ย่าแม่อยู่เปีย
ว่าแม่ก็เพียงเพราะว่าผู้หนึ่งสิไปหาเล่นหยังว่าเนาะ
เป็นแม่เจ้าของสิ
เป็นไดคือบ่เฮาแม่ตู้มื้อนี้
บ่ได้หลายตัวเดี๋ยวนี้ ใครอยู่เด้
หมุนแล้วเถอะวะ
เขียนโม่ติ
ไปที่โง่ ไม่เห็นจ่อย ได้ล่ะ
นี่หูปู จักว่าปูมีตู้
อุ้ย
หึมายัง
อีโม่
ใส่
มาแล้ว
เห็นบ่
ตัวใหญ่ดิ
ไปแล้วบ่เห็นมันดอก มันไวมันไว
โอ้ย เดินปั๊บ
ใส่มีตู้มีหยังบ่คือ
โอ้ยงัดบ่ได้ก็ว่าแต่สิพ้อพ่อปุ้ย
เป็นตามีเด้เนาะ
ฟ้าวอีกแล้วล่ะ
อุ้ยมีการฟ้าวพร้อม
ฟ้าวอีกแล้ว ขอเขียดอีโม่ก็ได้ดอกตัวหนึ่งใหญ่ๆนี่เด้อ
โตหน่อยๆก็บ่ได้อยู่พี่น้อง
อืม
ยังได้จักสิได้พอโตนำเพิ่นหิ หาขอไผก็บ่ได้อยู่
ก็พูดละเกินตัวเฮา
หาขอหมู่ก็บ่ได้
สิได้พูดละเกินตัวนั่นแหละ
มื้อนี้มื้อสิบ่หมาน
เอ้ยพี่น้องเอ้ย การบ่ดี แม่วันศิลป์บอกว่า10 ล้อสิมาหับบัดตื่นเต้น
อืม
ตื่นเต้นปวดหัวตัวฮ้อน
อืม คักแต่ดอก สิได้ขี่10ล้อ
ดีใจสิได้ขี่10 ล้อ บ่ได้เขียดนำเพิ่นซ้ำ
ถ้าแต่ตื่นเต้นบ่
พี่น้อง
หัวซาเขียด เดี๋ยวเบิ่งแต่ทาง10ล้อ
เดี๋ยวมาอีหลีเฮ็ดจั่งใดล่ะแม่วันศิลป์
เอาแล้วเจ้าว่าสิไปนำเพิ่นเจ้าก็สิไปตั่วเจ้าว่า
ยาสิตัดสินใจละยาเอ้ย
เอ้ย
เจ้าสิไปสิอยู่ก็แล้วแต่เจ้าแหล้วหม้องหั้น
คือรอดยาก
มาหยังไม่ตู้คือหีดดีแท้
อัน
เป็นบ่ดีก็
แมงจี
โอ้
ขึ้นมา
ดดีด
มันขี้ลีดอ๋อ
เว้ย
หยังก่อน
เป็นคนบ่ดีก็ขึ้นมา
มาหากบขาเขียดคือ
ว่าเข้าก็มีอยู่ โอ้เป็นตุเป็นตาไปได้ เป็นเรื่องเป็นเล่าไปเด้อ มีสตอรี่ไปเด้อพี่น้อง
เอาผู้ใดก็สิต่อๆแต๊ๆบ่อยากนั่งเด้อพี่น้องเอ้ยบ่หมานมื้อนี้
บ่หมานปานใด พ่อก็ ไล่บ่ทัน
เอาขนาดปวดหัวเด้อพี่น้องนี่
โอ้ย ยาไป
เห็นบ่
มันคักกว่านี้
ที่มันหมุนลงนี่ว่าหั่น
หมุนลงอยู่คิดว่ามหาลัดมัน
นี่เด้
นี่ มันอยู่หม้องเก่าคักนั่นติบ่ปุ๋ย
นั่นเด้
เอ้ยแม่นอีหลีตัว
นั่น
โอ้ยก็จะสิแม่น
เอา
เอา
โอ้ยโอ้ย
พี่น้องได้น้ำหมูแล้วตัวสุดท้าย
โอ้ย เบิ่เอา
โอ้ย
เนี่ย
กันว่าบ่าวปุ๋ยบ่คุบให้บ่ได้ดอก
นี่ซั่นแหล้ว
จังซั่นล่ะ
มันไปหม้องหนึ่งไปหาหม้องหนึ่งมันมาสิเห็นติ ไปเอาละแม่มาสิมาแม่ยายตู้มานี่ ได้เวลาสมควรแล้วพี่น้องเอ้ยที่ตะเวนสิตกดินแล้วครับถึงว่าควายเข้าคอกครับพี่น้อง
เอา
เอาไปมาห้องดีคือเจ้าของได้แต่เฮียกบมันเขียดตัวนี้
มามา
มาเอาละ
มางัวอย่าเข้าคอกแล้วพุ่นเด้อ
สิเขาคอกก่อน
เดี๋ยวต้องยกให้พี่น้องเบิ่งก่อน
เอาปูออกแล้วมีตู้เอาพุ่นปู
เดี๋ยวเอาออกจากกัน
บ่ได้ใส่ถุงมือเอาใส่ให้เนี่ย
ปูนี่สิไปดองเด้อพี่น้อง
ใส่พอได้ใส่กับตำบักหุ่ง
จ้ะไผว่าบ่ได้บ่ปุ๋ยได้
หาเสียของข้า
ไปใส่มีตู้
อยู่
แต่เห็นบ่อยู่
ไป
พุ่นแหม
ป่า
ปาดตู้
เขียด
เอา
เขียดหลาย
น่ะ พอได้กินอยู่เด้
โอ้ยหมกมื้อนี้ว่ามันดึงหูออกพุ่นแล้ว
มันแซ่บเนาะ
แซ่บตัว
ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้ก็ บ่หมานปานใดแต่ว่าก็ได้หลายอยู่เด้จ้ะ
พู้น
อ้อมได้หม้อหนึ่ง
ที่ต่อๆ
ใส่ผัก
เอากะละมังใส่ก็ได้กะละมังหมดแล้วนั่น
เฮาไป ได้มาตื้มกัน
ใส่ผักหลายๆขอบคุณที่มาหาเขียดนำเป็นว่าพอได้อยู่ได้กินเด้อ
เอาผู้ลางคนมันเอียใส่เสียติคือว่าสิอยู่ไวๆอยู่หั่น
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจคือเก่าล่ะจ้า
เอาผู้ใดเชียร์ลาวคือเก่าล่ะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่เด้อจ้าอีสานบ้านดงน้อยจ้า
สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องหาปูหากบครับ หาเขียดเด้อพี่น้องเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันก่อนละครับ อิสานบ้านดงน้อยครับพี่น้องหิ้วปีกไปแน่บ่าวปุ๋ยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ครับจะเก็บจะขายจะจนลำๆรวยสู้กูสู้คนเอาเลยติไม่ตู้ สวัสดีครับขวัญโอ้ ก็ถากวนหมู่ละพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเห็นอะไรกินยังเบิ่งกันอีกรอบนึงเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่หมานปานใดพี่น้องก็แต่ว่าก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ไปวันนี้ คุณ ตะเวนกำลังตกดินพี่น้องคุณ